ด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ RodriNy นะวันนี้ผมก็จะมา spoil ปืนใน เดือนหน้าที่กำลังจะมานี้นะครับเป็นเซตของซุนหงอคงนะครับผมเพราะว่าก็จะมี M4 และกระบอง แล้วก็ ระเบิดหนึบนะครับเป็นมงกุฎนะมงกุฎ เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นวงแหวนบนหัวที่ซุนหงอคงชอบใส่ครับแล้วก็ตัวละครของซุนหงอคงนะครับลิงจักจักนะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่า มี stat อะไรบ้างแล้วก็มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา บอกทุกคนกันนะผมโอเค อย่างแรกเลยคือผม จะบอกว่าผมอัดไปแล้วแล้วก็ลง YouTube ไปแล้วแต่ ตอนที่ลงไปประมาณ 5 นาทีนะครับกำลังจะส่งลิงก์อะไรนู่นนี่ให้เซลโลนะครับแต่ว่า ทาง YouTube ได้แบนเพลงแล้วก็เอฟเฟกต์ผมไปแล้วก็ต้องมาอัดใหม่หมดเลยนะครับผม ก็เลยหลังจบแข่งก็เลย ต้องมานั่งอัดใหม่หมดเลย นะอันนี้ก็คือเป็นคลิปแบบ real ๆเลยนะครับผมที่ผมต้องมานั่งอัดใหม่หมดเลยนะครับผมก็ เซตที่จะมีนะครับก็จะมี เป็น M4 นะครับผม M4 ซุนหงอคงนะครับก็บอกนี้เลยนะครับผม โอเค อ่ะ แล้วก็ของแต่งนะครับของแต่งก็จะประมาณนี้นะ การถอยของปืนลดลงก็คือการลดแรงดีดปืนลดลง-8นะครับผมเลเซอร์ผมจะใส่เป็นการลดการกระสุน-8นะครับเวลายิงระยะใกล้ๆเนี่ย ไม่ต้องขึ้นลำกล้องก็ได้ยิงแบบไม่ต้องเล็งก็ได้ครับผมมันก็ กระสุนก็จะเกาะกลุ่มนะแล้วก็ความเร็วในการถือปืนเนี่ยก็ จะบวก2นะก็คือแบบ ความเร็วในการเคลื่อนที่นะเวลาถือปืนนี้ก็คือจะเพิ่มขึ้นนะเวลาเราสไลด์เราวิ่งเงี้ยเราจะถือปืนนี้เร็วขึ้นนะครับ ต่อมาเป็น magazine นะครับผมความจุกระสุนเพิ่มขึ้นบวก 15% เวลาในการเปลี่ยน magazine ลดลง-7นะครับผมก็คือเปลี่ยน แม็กเนี่ยเร็วขึ้นมากๆนะครับผมก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็พอแบบว่า เปลี่ยนเร็วขึ้น-7นะครับผมอ่ะแล้วก็ความจุกระสุนเพิ่มอีก15นะครับก็เพิ่มขึ้นมาเยอะนะประมาณ15นัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็การถอยของปืนก็คือลดแรงดีดลบอีก7นะครับความสูงจากการโดนยิง-10นะครับผม แล้วก็ scope ผมใส่เป็น red dot นะครับหรือไม่ใส่ก็ได้นะถ้าใส่ก็สวยนะครับ ไม่ใส่ก็มองง่ายนะนี่คือข้อดีข้อเสียของปืน M4 นะครับผม อ่ะโอเคผมลืมบอกนะครับก็จะมีของ stat นะครับ stat ของกระบอกนี้นะครับก็อำนาจของเทพเจ้านะครับผมอำนาจของเทพเจ้าเพิ่มระยะยิงกระสุนอย่างมากนะครับผมก็เพิ่มระยะยิงระยะไกลอย่างมากนะครับผมแล้วก็อันนี้เทพยุทธช่วยรบอันนี้ก็จะคล้ายๆแบบว่าทิ้งปืนให้เพื่อนนะ ทิ้งปืนให้เพื่อนหรือแชร์ปืนให้เพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมผ่านการฝึกฝนอย่างยากลำบาก81 ครั้งลดแรงสะบัดปืนเวลาถูกยิงถูกโจมตีอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการยิงนะครับผมก็คือปืนกระบอกนี้จะยิงเร็วนะครับผม stat B ก็เหมือนกันทุกกระบอกนะครับเหมือนกันทุกกระบอกเลยนะครับผม ก็ stat ก็มีประมาณนี้นะครับผม แล้วต่อมาครับเป็นกระบองนะครับนี่ครับกระบองของ ซุนหงอคงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับถือยาวมากนะโคตรยาวเลย แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นวัตถุระเบิดนะครับผมวัตถุระเบิดเป็นของระเบิดหนึบนะครับผมก็คืออันนี้เลยนะ ก็คืออันนี้นะครับผมระเบิดหนึบ คืออันนี้ ต่อมานะครับอันสุดท้ายคือตัวละครนะครับผม ตัวละครเป็นซุนหงอคง จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม มันก็จะสวยๆแล้วก็มีหงอนเห็นไหมเรียกว่าหงอนหรือเปล่า <laughs> อยู่ข้างหลังนะครับผม โอเคเราจะเข้าไปดูในเกมกันนะครับผมก็คือห้องฝึกซ้อมนะครับผมห้องฝึกส่วนตัวนะไปดูเอฟเฟกต์กันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับ M4 แล้วก็กระบองนะครับผมแล้วก็ระเบิดหนึบโอเคบอกเลยว่าระเบิดหนึบนี่โคตรสวยนะครับมันไม่ได้สวยแบบที่เอฟเฟกต์นะครับแต่ว่ามันมีความคิดสร้างสรรค์ของเกมนะครับผมโอเคผมจะให้ดูนะเข้าเกมมานะครับก็จะเป็นM4 นะครับ M4 นะครับหนึ่งกระบอกนะ ก็ประมาณนี้เลยก็จะมีวิ่งวิ่งปลายปืนแถวปลายกระบอกปืนนะครับผมเห็นไหมวิ่งวิ่งนะครับ ผมน่าจะถอดจี้เนาะจี้แมวเนี่ย แล้วก็ scope ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ scope นะ scope red dot เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็สวยนะสวยผมว่ามองว่าสวยเลยนะครับมันดูแบบเท่ดีนะ ส่วน เอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกก็ สวยเหมือนกันครับโคตรสวยโคตรอลังการนะ อ่ะ ปึ๊บประมาณนี้ครับเอฟเฟก นี่ครับก็จะมีกระบองของซุนหงอคงตกลงมาใส่บนหัวนะประมาณนี้ ใหญ่มากนะครับผม เวลาเรามาดูเวลาตอนชักแม็กของ M4 นะครับ ก็เสกกระบองมาแล้วก็ เสกกระบองมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นแม็กแล้วก็เข้าลำปืนเหมือนเดิมนะครับผม แค่นั้นเลยนะครับก็สวยนะครับสวยเลย ต่อมาเป็นกระบองครับกระบองซุนหงอคงนะครับก็ เป็นเกรดของ SSS นะครับผมก็ตีทีเดียวตายนะครับก็พอๆกับ มีดตอนนี้ที่เป็นของ เขาเรียกว่ามีดอะไรผมไม่รู้แล้วแต่ว่าแพงนะมีดนั้น เป็น หอกหรือเปล่าอันนั้นจะเป็นหอกมั้งก็ตีทีเดียวตายเหมือนกันอันนี้ก็ตีทีเดียวตายเหมือนกันนะครับผม นี่ครับเอฟเฟกต์เหมือนกันครับเอฟเฟกต์เหมือนกับ M4 เลยนะครับผมเหมือนกันทุกอย่างครับผม สวยมากครับสวยการฟาดมี3ทีนะครับ3จังหวะมี1 2และ3นะครับแค่นั้นนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าแรงทีเดียวตายครับทีเดียวตาย นี่ครับทีเดียวตายนะครับผมต่อมานะครับ จะเป็น ระเบิดหนึบนะครับระเบิดผมเรียกว่าระเบิดหนึบนะระเบิดเหนียวอะไรประมาณนี้นะครับผมเวลาปาระเบิดไปนะครับก็ระเบิดเหนียวเนี่ยมันจะติดตามตัวนะอย่างเช่นปาไปปุ๊บมันก็จะติดตรงนี้ติดตรงนี้ติดตรงแขนติดตรงแขนซ้ายติดตรงหัวแล้วนะครับแต่ว่าระเบิดหนึบอันนี้นะครับคือความคิดในการสร้างสรรค์เนี่ยครับคือโคตรเฟี้ยวโคตรผมชอบนะผมชอบส่วนตัวเป็นคนที่ชอบดูหนังซุนหงอคงอยู่แล้วนะครับ ก็ปาไปปุ๊บเห็นไหมครับมันจะติดบนหัวเลยครับ โคตรจ้าบอันนี้โคตรจ้าบนะจ้าบจริง แบบสวยจัดนะ แล้วก็ถ้าปาลงพื้นติดไหมมันก็ติดพื้นปกตินะเหมือนก็เหมือนปาไม่โดนอะไรประมาณนี้ปกติ เราปายังไงก็ได้ครับไกลแค่ไหนก็ติดบนหัวนะครับผม ปาแค่ไหนติดปาไปโดนขาปาไปโดนแขนติดบนหัวหมดนะครับผมก็ ระเบิดหนึบก็ประมาณนี้นะครับผม อาจจะไม่มีเอฟเฟกต์สวยเวอร์วังอลังการแต่ผมถูกใจนะครับผมเพราะว่า ปาไปปุ๊บมันอยู่บนหัวนะครับคิดซะว่าปาไปปุ๊บไปซุนหงอคงเงี้ยคนใช้ซุนหงอคงคุณเติมมาใช้คุณซุนหงอคงศัตรูใช้ระเบิดหนึบใส่คุณเงี้ยโคตรเท่นะครับผมแต่คุณตายนะ <laughs> โอเคก็ของทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้เนี่ยผมก็ ประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมจะให้ดูข้อแตกต่าง scope นะครับผมว่าทำไมถึงมองว่ามีมองง่ายแล้วก็มองยากนะครับผมอ่ะมาดูกัน อย่างแรกเลยนะครับผม scope นะครับ scope เดี๋ยว scope ตรงนี้โอเค scope ต้องไปลองปืนนะ scope นะครับผมก็ ไม่มี scope ก็ประมาณนี้นะครับผมเล็งยิงอันนี้มองง่ายเลยผมว่าอันนี้มองง่ายนะครับผมพอติด red dot นะครับมันก็จะมองยากนิดนึงแต่สวยนะครับลำกล้องคือสวยเลยนะ สวย ต่อมาครับก็จะเป็น holo ก็จะเหมือน red dot นะครับแค่เพิ่มขีดข้างล่างมานะครับ นะ แล้วก็ชักแม็กนะครับเอาพี่นะ <laughs> หัวแคนชวนเล่นนะแต่แป๊บนึงผมทำงานอยู่นะก็คูณ2ครับคูณ2ก็จะไม่มีอะไรครับก็เหมือนปืนทั่วไปนะครับปืน scope คูณ2ทั่วไปนะครับคูณ3ก็เหมือนกันครับเหมือนกันหมดเลยครับ scope ตั้งแต่ scope 2ขึ้นไปก็คือจะเหมือนแบบเป็น scope รูปบวกตลอดเลยนะครับผม ทุกอันนะไม่ใช่ทุกบวก ทุกอันนะครับผม ก็ ทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเซตของซุนหงอคงนะครับลิงจักจักนะก็ เตรียมเงินเตรียมกระเป๋าตังค์ให้พร้อมครับเพราะว่าจะมาในเดือนหน้าแล้วนะครับผมใครที่สนใจอันไหนก็อยากจับจองอันไหนก็ เตรียมเก็บตังค์เตรียมเก็บกระเป๋า เตรียมแฟบได้เลยนะครับผมก็อาจจะไม่รู้ว่าจะแพงหรือเปล่านะครับเพราะว่ายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนจากทาง เซลโลนะครับก็ยังไงก็ติดตาม ทางหน้าเพจหรือไม่ก็ในกลุ่มนะครับก็จะแจ้งตลอดว่ามีของใหม่มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ รับชมทุกอย่างเลยนะครับผมก็ขอบคุณจากRodriNyครับเพิ่งมาว่างนะเพิ่งแข่งจบนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณครับ